อ่าหวัดดีเออจะเออ เออสตันเออเกิดอะไรขึ้นอืมจู่ๆก็มึนงงอ้าวอาจจะเอ่อ กันนะ อ้าววันนี้ก็พบผมซาฟิลอสแคชชิ่งเกมเมอร์วันนี้แขกรับเชิญคือ
เกมเมอร์เลอร์ครับ
อืมแล้วก็วันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่ของเกม Attack on Titan ทรี ดี อืมแล้ววันนี้ก็อ้าว มึงกดไม่บอกกูไอสัตว์ค้าง พ่องตาย พ่องตาย สัตว์ เอาค้างเลยกู
ค้างเลยอะ
ออกเลยเฮีย นี่อะไรเนี่ย
อ่ะเอาออกออก
เออเอาเอา อ่าจอยไหม
ค้างอยู่ปะเนี่ย
อ่าออกแล้วสั่งยัง
อย่าพึ่งดิ
ไอ้นี่ก็รีบกว่าจังตบหัวแตกไอ้สัส สั่งยัง
สร้างแล้ว
เอ่อ อาจจะไม่ขึ้นอีกแป๊บนึง อืม อืม อ่ะเห็นละอย่าเพิ่งกดนะมึง อืม ready อะ วันนี้ก็มาพบบอสหกสิบไอ้บอสบอสอะไรนะ
กูสิบเมตรอะ
เออกดดิ
ไม่กด
นั่งชักว่าวไงสัตว์ เอออืม
มันมาแล้วมันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว กูรอดแล้ว
อ่ะ
รอมันตดรอบที่หนึ่งก่อน
กูตายแล้ว คนถ่ายไปแล้ว
คนถ่ายไปแล้วครับเหลือเหลือพนักงานอุ้ยอุ้ย
เอ้ยตัวกูครึ่งตัวกูไอ้สัสเอาเอเลน
นะครับ
อืม
เนี่ยควันขาวๆ
เออไม่โดนไม่โดนนี่
ทำไมควันเยอะจังเลยแล้วไม่ตดอ่ะ
เดี๋ยวตดเดี๋ยวตด
เราจะมาดูว่ามันจะตดกันยังไง เสียวอ่ะ
เดินเดิน
เอ้ยอยากเข้ามาใกล้ดิ
เดินเข้าไปใกล้นิดดิ
มันไม่ตดอ่ะ
เดี๋ยวตดละเดี๋ยวคอยดู เงีย เงีย อืมท่าท่าสวยมากเลยอืม
มันทำไมวะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยไททันไปแล้วเว้ย กูลืมเลย
เอ้า ไอ้นี่ก็มัวแต่ดูไอ้สัตว์ แปลงร่างได้ยัง
ยัง
มันไปอีกหนึ่งแล้วไปอีกหนึ่งแล้ว
รู้แล้วกูเห็นแล้วจบแล้วแหละ
ได้ กำ คำด้วยเลย
กูกัดได้นี่หว่ามึงสู้ไททันหกสิบเมตรไป
ทำไมต้องเป็นกู
ก็กูเป็นไททัน สิบห้าเมตร
อืมตดไรสัตว์
อุ้ยปิวปิวปิว
ติดตูดเด็กไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยสัตว์ถูเนยตดไม่บอก ตดกันก็ไม่บอก อยู่ตรงตูดพอดี กลิ่นนี่ก็ไม่ธรรมดาซะด้วย
เออดีดีใจด้วย
เอาตายตายอ้าว
อ้าวอ้าวเอ้ยเอ้ยอ้าวไอ้สัตว์ต่อยกูอีก
เออ อืมเอาไม่สนใจ
แล้วแล้วก็เดินอีกนะ
กูไม่สนใจ
กูจะหลอก
พอง ไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ยเมื่อวาน
ฮะ
เมื่อวานครับประตูอ่ะผมเข้าบ้านมันเข้าไม่ได้อ่ะแต่อยู่นอกบ้านก็มันดีอ่ะ
ทำไม
ก็ประตูล็อกครับ
เอิ่มแป๊กแล้วมึง
อืม
โจะโจะ แปลงร่างได้ยัง
เอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งไปไปกันตอนไหนวะ
ไปกันนานแล้ว
มันรอดกูได้ไงวะ
ก็มันรอดแล้ว
เชี่ยไม่ทันแล้วมั้ง
แพ้
กูว่ากูไปกันทางที่มันจะกินคนเดียว ทางนี้ปะวะ
ทางนั้นแหละ ไอ้เออรอด
เออรอแม่งนี่เลย เฮ้ย
อืม
อะจุ๊บ
จะ
อะจุ๊บ
เล่นอะไร
อะจุ๊บอะจุ๊บ อะจุ๊บเออ
แปลงร่างเลยแปลงร่างยัง
ยัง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 
เออ
ยังเว้ยยังยังยังกูจะฟันหินเล่น
มาแล้ว ขวามึงอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เท่ากันอย่างนี้แล้วแล้วชาติไหนกูจะตายวะเนี่ย
อืม ก็คนมันน้อยจะเอาไง
จริง
แปลงร่างอะไรยัง โอ้ยเฮีย ตกใจสัตว์
<laughs>
ไอ้เฮียตกใจควยไม่บอกกันเลย หินหินหิน
วิแหลกแหลก
หินหิน ลองกด N ดิกด N ดิกด
ยกหินได้เหรอวะ
N
มึง อืออืออือ
เล่นอะไร
เอ้ย หินแม่งยกขึ้นไม่ได้ กระดืบ
กระดื
ดืบ
อ
อาจจะ
อันจะหมดเวลา
อ้าวมากินศพ
เพราะมึงคือใคร
โอ้
โอ้ยสองตัว
โหกี่ตัววะ
สองตัว
เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้วะ แม่งเอ้ย
สาม ตาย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 ควาย ตัว
เออ
เพื่อ
มาทับกูเร็ว
เอื้อ อืม
แล้วทำกี่แกหกสิบเมตรเดียวก็ต้องเฝ้าสองคนนะดิ
ไม่รู้มันคนมันน้อย
มันมาสองตัว
คนมันน้อย
ก็ต้องเข้าสิบเมตรให้ได้อะ มันเตะประตูแล้วเว้ย
อือหือ
เฮ้ยเชี่ยตดอีกแล้ว
มันมาก๊อกสอง
เร็วควันขาว เริ่มน้อยแล้ว โหกูไปอะบินไปถึงอีก
อืมเฮ้ยอ๋อ อืมดีรอด
ถ้าเราอยู่หลังมันรู้สึกมันจะปล่อยปะวะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันจะปล่อยอีกแล้ว ไอพีโม ใครคือพีโมเหรอ
พีโมแห่งรีบอร์น
ทำไมวิปริตกระโดดสูงจังวะ
อืม ใครโทรไลน์จังวะ
หนุ่มติดเยอะก็อย่างเงี้ย
พ่องเอื้อ
หนุ่มเยอะ
ปิว เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ยังแหน่ใกล้ตายละ
ตาย อีอีตุดอ่ะ
ก็มีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกันบ้านก็ได้วะ มึงฆ่าไป
กูฆ่าได้แต่มันฆ่ายาก ระวัง
รู้แล้วมันจะตดแล้ว
อืมแล้วกูก็รอด
เดี๋ยวตดก๊อกสองมาหนึ่ง รอตดก๊อกสองก่อน
อย่า กินนี่ใช้ได้เลยนะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดอะไรวะ
ฮะ
กูติดอะไรยังไม่รู้ เกาะไปส่วนคอไม่ได้เลยเฮ้ยตดแล้วเว้ยเฮ้ยหนี
อืมฟันได้แล้วฟันได้แล้วฟันได้แล้วฟันตอนพุ่นพอดี
เฮ้ย
อืมรอด
แล้วก็ต้องฆ่ามันอีกรอบนึงอะ
ไปเฝ้าบ้านไป
แป๊บนึงดิ เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่ทันแล้วเว้ย
เจ้า เอ้า
ตดแล้วแหละ
มันเป็นคนงี้ฮะ กูคนเดียวไหว
กูกว่าจะโดดกูกว่าจะโดดถึง
อ้าวตาย ชีต โอ้ชีต What the fuck you asshole
อื ม ไปมึงจัดการไป
ฮะ อะไรนะ
มึงจัดการไปสักพักมันจะมีภารกิจเกาะเหล็ก
แล้วกูก็ตาย
อู้ยกูทำอะไรเนี่ย อ้าวกูเด้งกลับมาเฉยเลย
กูตายแล้ว
อ๋อ
อือหือ รู้เรื่องเลย
แล้วจะ
จะ
ข้าคือแบทแมนผู้ป้องกัน เยาวชนและผู้ร้าย ให้ ให้ปล้นได้อย่างสุขี แม่งเอ้ย
พ่องตาย
รอแปลงร่าง
<laughs> กระโดดกระโดดลงมาครับคนตาย
เหรอ โอ้ยใครคือผู้โชคดีแบะ มาไม่โดน มึงไปตายซะไปตายไปตายเกะกะโลก ไหนประตูไม่เห็นเปิดเลย
ไม่รู้ จะหมดเวลาแล้วเจ็ดสิบวิ
เดี๋ยวปล่อยแม่งไป
อ่า คลิปยาว มาแล้ว
น่ะมาพอดีเลย
ไปข้างล่างเลย
โง่ตัวเดียวแปลงทำไมวะ เอาวืด
ว้าวแปลงเลย
ไม่แปลงกูไม่แปลงรอมันมาสองตัวพร้อมกันอะ ไอ้เหี้ยติดไข่เฮ้ยกูไม่ชอบดมไข่เลย
ติดแขน
เอาเหรอ
อ้าวไอ้นี่คิดลึกแล้ว มาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
อ๋อกูเห็นละ โอ๊ยไม่เหยียบ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึง
ตูดบิด
กูไม่ให้มึงรอดไปหรอก เฮ้ยเราชอบเข้าปากคนอื่นอ่ะ กูเข้าไม่ทันเลย
ดูดิดูข้างบนดิ
นี่นี่กูทำอะไรดู แบงค์
อืมโอ้ย ไอ้เฮียฟัก
ว้า
หมดเวลา เอาสร้างอีกรอบตายเดียวแล้วไปละ
เอาแอนเอาแอนนี่ไม่ยังเลย
ไม่เอา
หกสิบเมตรก็ได้วะ
หกสิบเมตรมันง่ายสุดแล้ว เอากดดิ
เฮ้ย
สร้างยัง
ไม่ไม่เจออะ
ยังไม่เข้าเลย
เอ้ยสร้างแล้ว
ยังไม่เข้าเลย
สร้างแล้ว
แน่บักอีก
ทำไมคลิปนี้ยาวจังเลย
ก็มันยาวเพราะมันไม่เพราะมันเล็ก อืมจอยละ อืม เล่นตัวอะไรดี
แนะนำเว้ยให้เล่นมิคาสะ
อ่า
ฮัลโหล
ครับ
ใครเนี่ย
เอามาแล้วมันมาแล้วโอ้ยตาย
ใครเนี่ย
ฮะ
เพื่อนผมครับ
เออเออไม่จะถามว่ามันสมัครยังไงสมัครไอ้นั่นอ่ะพี่เข้าได้แล้ว
ทางขวามันจะมีไอดีอยู่พี่
เออไม่
มีให้กรอก เฮ้ย
ทางขวา
ตาย อืมอืม
ทางขวาหน่อยนะ
มันจะมี login กับ register อะไร เตอร์สักอย่างนี่แหละ พี่ก็กรอกไป
อะไรคืออะไร เออนี่พี่เข้ามาในนี่แล้วที่มันให้ใส่อะไรไม่รู้เนี่ย ที่มันเป็นรูปหน้าคุณน่ะ
โอ้ อ๋อ พี่ก็ไปขอพวกพี่ชายครับเซิร์ฟ ไอ พีเซิร์ฟอะ
อ่ะ ไอพีเอ้าทำไมของพี่มีไม่ให้กดรหัสวะ
พี่ต้องกรอก ไอ พี เซิร์ฟอยู่ข้างบนก่อนแล้วก็รอ
อ๋อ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 โอเค ไอขั้นตอนเนี้ยพี่ทำไม่เป็น
ให้พี่ชายสอนนะองค์ก็อธิบายไม่เป็นเหมือนกัน
เอา ไอเจนยังไม่มาพี่ชาย
อย่าบอกนะ
อ้าวเข้าไปไหน
อืม
สู้สู้เว้ยสู้สู้
เอ้าพี่ชายมาแล้วก็ไปบ้าไปแล้ว
สู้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 
เอ้ยอยากเล่นอยากเล่นทำได้แล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยตายควัน
อ้าวตายควัน
ไอ้เหี้ยตดใส่
พี่เขางงเล่นอะไร
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตาย
มีตายควันตดใส่ด้วยเวย
ถึง หวัดดี
เดี๋ยวตบเกมแตกดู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 ค่าตบ แอะ อืม
เอ้าเมื่อกี้นี่พี่ชายเขาเข้ามาแล้วเขาไปไหนวะน่ะ
อันนี้ก็ไม่ทราบครับ ผมก็ไม่ใช่พี่ชายเหมือนกัน
ฮัลโหลพี่ชาย
ไม่อยู่
อ้าวผมผมเล่นได้แล้วแต่มันให้กรอกอะไรไอพีอะไรวะ มาพี่ชาย ผมเข้าไอ้รูปหน้าคนได้ละ
อืม
ไอเจนมันอยู่ที่ไหนแล้ว
อืม
เนี่ยผมเข้ารูปหน้าคนไปแล้วมันมีอะไรขึ้นไม่รู้เยอะแยะเลย
เอา เอาเอาเอา โอ้จบแล้วแหละ
ไปงั้นก็จบคลิปเพียงเนี้ย
ฮะ
เอองั้นลง YouTube แล้ว บ๊ายบาย
ที่คอนเน็ก
see you again.